สบายดีพี่น้อง สบายดีหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นเงินเดือนออกเนาะพี่น้องเนาะ เงินเดือนออกมื้อวานนี้พี่น้อง บ่าวภาพเพิ่นเอามาให้มื้อวานนี้ อ้นน้อยอ้นใหญ่ก็พากันไปตลาดพี่น้อง ก็ซื้อปลามาพันสู่กันกินเด้อพี่น้องเด้อ พากันกินแล้ว อ้นกินแล้ว อ้นก็มาห้องเนาะพี่น้องเนาะ ออกกันซื้อพี่น้อง ซื้อปลาเผามาพันกินสู่แม่จีดกินเด้อพี่น้องเด้อ ก็กินแล้วเรียบร้อย อ้นก็มาแล้วพี่น้อง เงินเดือนออก อ้นก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ เล็กๆน้อยๆ อ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามีหยังเด้อพี่น้องเด้อ อ้นซื้อพี่น้อง ของขวัญปีใหม่ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว ซื้อให้ตัวเองพี่น้อง นี่ก็คือทองนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่อ้นซื้อสอง ในราคาของเพิ่นเนาะ ราคาของสร้อยคอเส้นนี้นะ ราคาของมันน่ะ ประมาณ 21,000 พี่น้อง 21,000 แหละ แต่ว่ามีของเอื้ออ้นเนาะพี่น้องเนาะ มีของเอื้ออ้นเด้อพี่น้องเด้อ มันจะเป็นแหวนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดเป็น FC อ้นเนาะ แต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ติดตามอ้นมาตั้งโดน เพิ่นจะฮู้เนาะพี่น้องเนาะว่าเอื้ออ้นซื้อของขวัญให้อ้นน้อยตอนนั้นน่ะ เป็นหยัง ก็คือแหวนเนาะพี่น้องเนาะ แหวนสลึงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่เพิ่นซื้อให้อ้น ในตอนนั้นราคาประมาณ ราคา 6,300 นี่แหละ ถ้าอ้นจำได้เด้อพี่น้องเด้อ กะเลยไปตื่มเป็นสร้อยคอ 3 สลึง ของอ้นน่ะ 2 สลึง และเอาแหวนไปตื่มใส่พี่น้อง เอาแหวนไปตื่มใส่ มันเป็น 3 สลึงเด้อจ้า เสียงก็อยากนองเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่างเฮ็ดเฮือนเพิ่นตัดกะโหลพี่น้อง เดี๋ยวอ้นสิมาให้เบิ่งเส้นพี่น้อง นี่ก็ซื้อให้ตัวเอง นี่ก็เอื้อยก็เลยอ้นกายเนาะ ไปตลาดนำเอื้อย โอ้ย อยากได้ทองใส่เด้ อยากได้บ่ อยากได้ก็ซื้อ อ้นละว่าอ้นบ่มีเงิน อ้นละก็เลยว่า เอ๊ะ เงินเดือนออกวานนี้ ออกวานนี้ก็มันบ่พอ มันบ่พอแล้ว พอดีอ้นเพิ่นก็ไปตื่มให้พี่น้อง กะอ้นก็เลยเอาเงินที่อ้นเก็บในบัญชีเล็กๆน้อยๆมาใส่ แล้วก็ แล้วบ่พอเท่าใด แล้วอ้นเพิ่นออกให้พี่น้อง บ่พอ 3,000 บาท เอื้อยเพิ่นตื่มใส่นี่พี่น้อง 3 สลึง ใส่คอ 3 สลึงพี่น้อง ก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นน้ำพักน้ำแรง แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ อ้นก็เก็บแน่พี่น้องเอ้ย เก็บแล้วก็ ให้พ่อแม่ใช้แน่ อ้นให้ปันพ่อปันแม่ใช้แน่พี่น้อง เงินเดือนออก เงินเดือนตัวเอง หากะ พ่อเพิ่นกะเฮ็ดห้องน้ำโตทางหน้าบ้านพี่น้อง เพราะว่าห้องน้ำโตนั้นมันเต็ม ก็เลยให้เพิ่นไปแอ้มไปมุงเอาซื่อๆ พี่น้อง ไป กะอันเพิ่นอยากได้เหล็กตะปู เพิ่นว่า อ้นกะโอนเงินให้ซื้อเหล็กตะปูพี่น้อง ให้ไปแบบนั้นแหละ อ้นกะ นี่อ้นกะสิมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ของขวัญให้ตัวเอง แต่ว่าได้เงินเดือนหน้ากะอย่าพี่น้อง เป็นหนี้เอื้อยกะอย่า มันหนี้เอื้อยตัวเอง ได้เงินเดือนเดือนหน้าอ้นกะจะใช้ให้เอื้อยพี่น้อง สิใช้ให้เพิ่น ใส่ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เนี่ย คือบ่พี่น้อง แล้วอ้นก็สิเดือนหน้ามา อ้นว่าสิใช้หนี้อ้น เดือนหน้ามา ถ้าว่าได้เงินอ้นก็สิตื่มให้มันเป็นบาทหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ในราคาที่อ้นตื่มใส่พี่น้อง 4,500 พี่น้อง 14,500 พี่น้อง ก็ถือว่า 14,000 กับ 500 บาทพี่น้อง อ้นตื่มเงินใส่ เพราะว่าเพิ่นหักโตอันราคาแหวนของอ้นออกใส่พี่น้อง เป็น 3 สลึง แล้วก็อ้นได้ตื่มเงิน 14,000 กับ 500 บาทพี่น้อง เป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ จักอ้นใส่ถืกใส่ผิดเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย ได้แล้วพี่น้อง แล้วอ้นก็สิมา ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นฝากเงินมาให้ แม่จีดไปตัดแว่นตาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆ แล้วก็เพิ่นก็ฝากเงินมาให้แม่จีด 50 ดอลไปตัดแว่นตา แล้วก็ฝากเงินมาให้อ้น 50 ดอลพี่น้อง เป็น 100 เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเงินมาซอยค่าจ่ายค่าห้องที่อ้นเช่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พอดีเป็น 100 เพิ่นฝากมาพี่น้อง ก็ขอบพระคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆ เด้อ ขอให้เอื้อยเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเอื้อยเด้อ เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ให้มีอายุมั่นขวัญยืน เดินทางตลอดปลอดภัย ไปไสทางใดก็ให้อยู่ดีมีแฮง นี่แหละพี่น้อง อ้นก็มี FC เพิ่นถามอ้นหลาย อ้นน้อยคือบ่ค่อยเฮ็ดคลิปแน่ อ้นก็เฮ็ดมื้อละคลิปสองคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปกะ เพราะว่า บางทีอ้นก็ไปหั้นไปนี่ บางทีอ้นไปทำธุระ บางทีแม่ให้ไป เอื้อยให้ไป บางทีอ้นก็บ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้ถ่าย คือไปตลาดนี่แหละพี่น้อง ไปซื้อหั้นซื้อนี่ อ้นก็บ่ได้ถ่าย ไปซื้อทองมื้อเช้านี่ อ้นก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ไปก็ไปกับอ้นใหญ่พี่น้อง ถ้าอ้นใหญ่เพิ่นบ่ตื่มให้นี่กะ อ้นก็คือสิบ่ได้ใช้ อัน สิเอาเงินนั่นไปซื้ออยู่ซื้อกินก็หมดพี่น้อง คันเฮามาเก็บโฮมใส่ตัวนี้ กะมีหยังเฮากะหากินแบบนี้พี่น้องเอ้ย กินมีหยังกะกินไปแบบนี้ อ้นคิดว่า ก็ขอบพระคุณเอื้อยอ้นใหญ่หลายๆ อ้นก็ได้ขอบพระคุณเอื้อยที่เพิ่นซ่อยเหลืออ้นตลอด คืออ้นใหญ่กับพี่น้อง นับแต่ยูทูบ แบบเงินคำที่อ้นขาดเขินแบบนี้พี่น้อง บางทีมันบ่ทบบ่ทัน อ้นก็ไปยืมเอื้อยมาใช้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ขอบพระคุณเอื้อยอ้นใหญ่หลายๆเด้อ ที่ซ่อยน้องซ่อยนุ่ง ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคือกันเด้อเอื้อยเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ เงินไหลนองทองไหลมาเอื้อยเพิ่นก็พี่น้อง ขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานที่เฮ็ดอยู่ เฮ็ดยูทูบก็ให้มีคนเบิ่งเป็นล้านเป็นแสนเด้อเอื้อยเด้อ ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ซ่อยเหลือน้องนุ่งตลอด คืออ้นใหญ่ บ่ได้ซ่อยแต่อ้นคนเดียวพี่น้อง ซ่อยอยากว่าครอบครัวของอ้นพู้นแหละพี่น้อง บางทีกะแม่มา บางทีกะพ่อมาพี่น้อง มากะมาในเฮือนเพิ่น เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่กิน อ้นกะไปพี่น้อง ซื้อหั้นซื้อนี่ กะเพิ่นกะบ่ให้อ้นซื้อคนเดียว เพิ่นกะซื้อออกกันกับเพิ่นแบบนี้พี่น้อง แบบว่าเพิ่นกะว่า คือลาวแม่นอยู่ ออกซ่อยกัน เพิ่นว่า เอ้า ซื้อให้แม่กิน เอ้า แม่กะน้าสาวของน้าสาวเนาะ เพิ่นว่า แม่โตอยู่แต่น้าสาวเอื้อย เอื้อยก็อยากซื้อให้ลาวกินคือกัน ออกกันแบบนี้นะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ อ้นใหญ่ฮะ ก็บางทีก็ FC ผู้บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจ บางคนเพิ่นก็เข้าใจเฮา นี่ก็ขอบพระคุณ FC เมิดสุผู้สุคนคือกันเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟัง อ้นก็ขอให้ FC เมิดสุผู้สุคน มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเช่นกันเด้อ FC ก็ขอให้รักษาสุขภาพ ปีใหม่แล้ว ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ขอให้ถืกหวยรางวัลที่ 1 เด้อ FC หมดสุผู้สุคน กะอ้นกะบ่มีคำอวยพรเนาะ กะสิฮอดปีใหม่แล้วพี่น้อง จั่งใดกะเดินทางตลอดปลอดภัยหมดสุผู้สุคน มื้อนี้กะคลิปอ้นกะสิมาโชว์ของขวัญ <laughs> ของขวัญให้ตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ อ้นซื้อใส่คอพี่น้อง แล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นอยู่อเมริกา ฝากเงินมาให้อ้นซ่อยเหลือครอบครัวอ้นตลอดเด้อเอื้อยเด้อ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกนามเพิ่น เพิ่นบ่สะดวกทาง นี่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆ ที่ซ่อยตลอด เดี๋ยวคลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอ้นก็สิไปหาอ้นใหญ่พี่น้อง ว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังสู่กันกินเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ให้พี่น้องรับชมรับฟังเนาะในคลิปพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดหยังสู่กันกินมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่จีดเพิ่นก็อยากเมือพี่น้อง อ้นก็ยังบ่อยากให้เมือ อยากให้เพิ่นอยู่นำซะก่อน อยากให้อยู่เข้าดอกเข้าดาว มีหยังก็กินไปนำลูกนำหลานอยู่นี่ อ้นบ่อยากให้เพิ่นเมือ อยากให้เพิ่นอยู่นำ แต่ว่าแนวใดเพิ่นก็อยากเมือกะบ่เกิน 2-3 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะได้กลับแล้วแม่จีดก็ได้ เดี๋ยวคลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเด้อจ้า ฝากช่องแม่จีดพ่อแอพี่น้อง แล้วก็ลุงนภาสาวเซโนเด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากติดตามทีมงานลุงนภาแหน่เด้อพี่น้อง ฝากติดตามหมดสุผู้สุคน ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี